แกงเขียวหวานไก่ใส่เนื้อไก่ใส่ตีนไก่บายครัวดุจดาวจ้า มาเลยคุณผู้ชมก่อนอื่นเราก็ต้อง เอาเครื่องแกงเนาะเอาเครื่องแกงของเราเนี่ยไปคนไปเคี่ยวกับน้ำกะทิให้มันเข้ากันก่อนพอมันเข้ามันแตกมันปุ๊บเนื้อไก่และตีนไก่ตามลงไปจ้ะ คุกคุกคนคนให้มันเข้าเนื้อนะจ๊ะคุณผู้ชม
เราก็ต้องใส่ใบมะกรูด ใส่ไปเลยจ้า ใส่ใบมะกรูดเข้าไป คนทีนี้ นะมันก็จะช่วยดับ กลิ่นคาวของไก่ ไก่มันก็จะ เห็นไหม มันก็จะชุ่มด้วยเครื่องแกง ชุ่มด้วยกะทิ เวลากินกัดไก่แต่ละคำกัดอะไรแต่ละคำมันก็จะเข้าไปถึงเนื้อไก่ พวกเครื่องแกงเขียวหวานอะไรอย่างเงี้ย บางคนเขาก็จะ ปรุงเสร็จแล้วค่อยเอาน้ำเอาไก่ไปใส่ ก็สูตรใครสูตรมันเนาะใช่ไหมเธอว่าไหม อ่ะ เดี๋ยวพักไว้ก่อนแป๊บหนึ่งเอาไก่นี้เสร็จแล้วใช่ไหมนี่เห็นไหมให้มันห้วนขึ้นมา ให้มันดาดกับหม้อนิดนึง ให้คอลลาเจนของ ไก่มันออกมา เห็นไหมพวกเธอ <coughs> น่ากินหรือยัง นี่เห็นไหมเธอ เมื่อกี้นี้เราตั้งหม้อไว้เนาะให้ไก่มันเข้าน้ำเข้าเนื้อนะเห็นไหม ข้นขึ้นไหมพวกเธอ ทีนี้ เดี๋ยว เราจะมา ใส่ กะทิจริงๆอันนี้มันจะต้องใส่เป็นหางกะทิแต่ว่า เราใช้กะทิกล่องนะฮะนี่เราใช้กะทิกล่องกล่องใหญ่ด้วยเพราะฉะนั้น ไม่มีหางจ้า น้ำกะทิล้วนๆแต่ว่าเราจะเติมน้ำเปล่านิดนึงนะเพราะว่า เราไม่มีหางกะทิไงเราไม่ได้ใส่เป็นหาง ไม่งั้นน่ะ มันจะข้นกะทิมากเกินไป เดี๋ยวเราจะเติมน้ำเปล่า เติมน้ำไปทีนี้เราจะเปิดไฟแรงแล้วนะพวกเธอเพื่ออะไร เพื่อตุ๋นมัน เดี๋ยวเราจะได้เตรียมผักลง จะคนให้ดูนะ นี่ คนไหมล่ะก็ยังข้นเหมือนเดิมอยู่ เป็นไง เดี๋ยวฉันจะปรุงรสแล้วนะพวกคุณ อันนี้ใช้ไฟแรงแล้วนะ อันนี้ใช้ไฟแรงแล้ว อันนี้ผมใช้ไฟแรงแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ นี่เป็นไง เครื่องปรุงก็ไม่ได้มีอะไรเยอะหรอก เครื่องปรุงมันก็จะเป็นแบบ standard ของเรา นี่เลยน้ำตาลปี๊บ อันนี้ใส่ตามชอบนะ ผงนัวผงนัวผงวิเศษใส่ด้วย ไม่รู้ใครไม่ใส่ก็แล้วแต่เขานะ บางคนบอกว่าทำแกงเขียวหวานทำไมต้องใส่ผงชูรส เอามึงไม่กินก็เรื่องของมึงเธอไม่กินก็เรื่องของเธอฉันกินจ้าเกลืออยู่ไหนจ้าเกลือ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 แกงเกลือแกงอ่ะเกลือแกงสักนิดนึง เพื่อให้มันกลมกล่อมใส่แค่นี้พอละหม้อเบลอใส่อีกเลยอันนี้เกลือนะจ๊ะไม่ใช่ผงชูรสเกลือจ้ะเกลือเกลือเกลือจ้ะเกลือ เกลือนะจ๊ะ เก็บไว้ก่อนรสดีนะนี่รสดีใส่เข้าไปรสดีน้ำปลาจ้ะน้ำปลา โอเค เห็นไหมสีน้ำมันมันแตกตัวออกมาแล้ว คนสิจ๊ะรออะไร คนไปจ้ะ ผมไฟแรงเลยจ้ะตั้งไฟให้แรงเลยจ้ะบางคนบอกว่าน้ำเยอะไปหรือเปล่า เดี๋ยวรอดูนะจ๊ะว่าทำไมน้ำถึงเยอะเดี๋ยวพอออกมาจริงๆเธอจะบอกว่าต้องเติมน้ำอีกนิดนึง เพราะเครื่องแน่นมากคุณผู้ชมเป็นไงล่ะจ๊ะ เดี๋ยวรอไก่ให้ไก่สุกนิดนึงนะเดี๋ยวเราค่อยมาดูนะจ๊ะ เดือดแล้วใช่ไหมครับผู้ชมเห็นไหมครับอันนี้คืออะไรมะเขือพวง ใส่มะเขือพวงลงไปพวงนี่มะเขือพวงอันนี้คืออะไรจ๊ะอันนี้เราจะใส่หน่อไม้ด้วยนะวันนี้เราใส่หน่อไม้ด้วยใส่หน่อไม้ลงไปด้วย ใช่หรอกเราทำกินเองอยากใส่อะไรก็ใส่อยากกินอะไรก็ใส่ลงไปอะเอาง่ายๆฉันมีเลือดด้วยจ้ะ นี่จะเลือดจ้ะเลือดนะจ๊ะ ใส่ไปอย่ามาดราม่าว่าใช้มือทำนะจ๊ะกูทำกินเองเนาะนี่ใส่เลือดนะจ๊ะอันนี้เลือดจ้า กินเยอะก็ใส่เยอะกินน้อยก็ใส่น้อยใครไม่กินก็ไม่ต้องใส่บางคนบอกว่าหมดหรือยังยังไม่หมดจ้ะ มะเขือเปราะ ทำไมไม่ดำ เพราะเราแช่น้ำเกลือไว้เรียบร้อยแล้วเห็นไหม อันนี้อะไรจ๊ะ พริกชี้ฟ้า ใส่อีกลงไปอีกสีสันสวยงามถ้าไม่ใส่อันนี้คือไม่ใช่แกงเขียวหวานถูกไหมนี่คืออะไรใบโหระพา นะ ใส่เยอะๆ เพราะอะไร เพราะฉันชอบกินใบโหระพามากเพราะว่าฉันรู้สึกว่ามันหอม คนมันลงไปค่อยๆคนนะเธอ นี่หม้อใบใหญ่สุดในบ้านแล้ว ใหญ่กว่านี้ก็หม้อวัดแล้วนะ ทีเนี้ย ไม่กล้าเปิดไฟแรงเลยเพราะอะไรกลัวมันล้น กลัวมันเดือดแล้วกลัวมันล้นเธอ ฉันคงก็ต้อง เบาไฟลงสักนิดนั่นแหละเพราะว่าเดี๋ยวพอมันเดือดปุ๊บอะมันต้องล้นแน่นอนฉันรู้หม้อบ้านฉัน อ่ะ ที่เหลือก็รอมันสุกนะเธอ
และแล้วก็ถึงเวลาที่เรารอคอย เวลาจริงมันไม่ใช่6 นาทีต้องเธอ เกือบชั่วโมงเลยนะ เกือบชั่วโมง เตรียมขนมจีน ร้อนๆเนาะแกงเขียวหวานตักใส่ โอ้ย น้ำลายสอไหมล่ะ ดูมะเขือเปราะ นี่เป็นคนชอบกินมะเขือเปราะแกงเขียวหวานมากพวกเธอ นี่ดูควันดิ ดูสีดูรสชาติอะไร เมนูต่อไปจะเป็นเมนูอะไร รอติดตามนะพวกเธอ ไปแล้ว บายครัวดุจดาว